เกี่ยวข้าวสืบต่อเนาะตอนบ่าย ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยพู้นแหละมาตะกกไม้พู้นแหละเนาะพู้นแหละ แล้วก็ยาวมาจนฮอดไปแล้วเนาะสุดคันแดดนั้น สิบ่แล้วดอกเฮือนี่มื้อนี้นะยันแม่นมื้ออื่นพู้นแหละ สืบต่อ นะเกี่ยวต่อพี่น้อง ประมาณ สี่ห้า โมงก็สิกลับเนาะ สืบต่อบ่แล้วก็สิจ้างเพิ่นตื้มอีกมื้ออื่นอีกมื้อหนึ่ง เกี่ยวข้าว สอกแมงมันไปพร้อมพี่น้อง เห็นว่าอันนี้ จับได้สองตัวแล้ว บ่หลายมื้อนี้ แมงมัน กีมันตวดแล้วแหละจำเกลือแซ่บดี เกี่ยวมื้อนี้มื้ออื่นจังสิมัด มื้ออื่นก็สิ ให้เพิ่นมาช่วยตื้มมัดตื้ม มัดไว้พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ปั้นดอกรถมาบ่ทันฮอดยัง ทางยังเป็นขี้บวกขี้ตุ่มอยู่ รถปั้นรถแก่ยังบ่มาฮอดเทื่อ มีแต่สิ เกี่ยวแล้วก็เฮ็ดมัด เฮ็ดฟ้อนไว้ให้นานี่แหละเนาะเอาบ่ทันได้กองเทื่อ กองหลายพัดย่านเพราะว่าบ่ได้มานอนเฝ้าย่านเพิ่นจูดเพิ่นหยังอันตราย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง โอ้โอ้ย นี่เลยตัวนึงอ้าว นี่ อีกคราวนี้ฮะโอ้ย จับแหงโพดฮะ ก็เลย บ่มีติ นี่ โอ้เห็นแล้ว โอ้ ตัวเขียวพี่น้องเอ้ย เอ้ยแมงมันสีเขียวอันนี้สีอัน สีน้ำตาลเนาะ มีสองชนิดแมงมันเนี่ยมีสองสีสี เขียวอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลเนาะ อ่ะไปจี้มือแรง เอาเก็บมาให้ลูกให้หลานจี้มือแรง มันโฮมเข้าเด้ มาเขาเกี่ยวมันโฮมเข้ามาเด้ แมงมันพี่น้อง แมงมัน เห็นอยู่บ่นี่เนาะ จี จำรสดีจำเกลือแซ่บ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยปัก อ๋อเป็นพึ่งเลยโอ้โหแตกอื่นๆนี่เนาะเอ้ย
อืม
การบ่มีที่การ บ่ได้ซ้ำ โอ้ยมือ เดี๋ยวจัดการให้ พูดไปพูดเลย
เป็นปุ่มเลย
เออให้มันไป เด้นกคุ้มก็ฮ้องบาดนี้พี่น้อง เด้ เอาก็นกคุ้มเว้ยอันนั้นน่ะ เสียงอืดบ่ได้เอาซิงมานี่ เอาเกี่ยวต่อบัดนี้
ต้องค่อยอยู่บ่เห็น
ได้ว่ามื้อเช้านี่ บ่ ได้ว่าแมงมันมื้อเช้านี่ ฮะ เจ้าบ่คุบอยู่กันเลยคือค่อยคือบ่เห็นมื้อเช้านี่ เด้เด้เด้ตัวอ่อนนั่นน่ะเอาให้เปรี้ยว เอาว่าซั่นนี่นี่ นี่นะ
บ่เห็นเออเอาเอาเลย
อันนี้เด้
ได้ใช่ไหมอ่ะ
บ่บ่บ่เอาตัวแก่เอาดิ ไปพุ่นละ
ฉันเอา โอ้นี่ก็ไปเจ็บ เออว่า
ได้หลายๆเนาะทอดเนาะ ใบขี้หูดใส่บ่ ทอดบ่ใส่น้ำมันเลยนะ ใส่ก็ใส่น้อยนึง บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเอ้ย นาก็ยังบ่แล้ว เกี่ยวเข้าลมบ่ไปบ่มายังหมดมือมื้อนี้ มันเข้าตั้งนี่ก็คือสิไวอยู่
ก็ตอบเลยว่า
โอ้ยโอ้ย
ไปผู้แรก
บ่ได้ซ้ำโอ้ยบ่ทันซ้ำขาขากำลังกล้าเนาะยามแรงเลยกลางคืนพัดบ่เห็นได้แยงนะมันมันยุ่นต่อเฟืองบ่กลางคืนมันหนาวเนาะโอ้ยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเลยคุบโดดคุบบ่ทันตักแตนเข้าพี่น้องตักแตนเข้ามันได้ยามนี้นะจี้ต่ำแจ้วบ่ายเข้าฮ้อนๆโอ้คักสุดเลิกเวียกเลิกกันหน้านาขึ้นอืมบ่ทันซ้ำหึจุกละเกี่ยวนะไหมโอ้ยบ่ได้ซ้ำตักแตนเกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้ายามแลงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านนา เอาเอาอีกแล้วพี่น้องพี่น้องอยู่บ่นี่อยู่พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยนี่ พันเสยในหนึ่งแต้มอีกแล้วไว้มาให้ลูกชายจีต่อแรงตาบุมีแววของว่ะไปขึ้นขึ้นพี่น้องค่ำแล้วคอยค่ำยามแรงแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพบพอกันไหมบรรยากาศเกี่ยวข้าวนาปีสปปลาวอืมบ่ไปบ่มายังพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวล้มไว้พบพอกันในคลิปต่อไปอ่า
เลิกลาแล้ว
เลิกลาแล้วพี่น้องเอ้ยมืออันอื่นพอกันบรรยากาศสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้พอกันในคลิปต่อไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง UKIN THINLAO เด้อพี่น้องอ้าวค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเอ้ยสิพาขึ้นจากหน้านาแล้วได้อีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะพากลับกะค่ำแล้วเดี๋ยวนี้เนาะมื้ออื่นก็สิจ้างเพิ่นต่อยังบ่แล้วเทื่อพี่น้องเอ้ยยังสิจ้างเพิ่นอีกเติมอีกมื้อนึงเนาะกะมันก็ช้าแด่เพราะว่าเป็นข้าวนาปีพัดลมแด่แล้วข้าวล้มพี่น้องเอ้ยก็บ่ไวปานใดบ่คือข้าวตั้งเนาะเป็นข้าวหว่านข้าวดำก็สิไวอยู่แต่ว่าข้าวหว่านมันล้มนาลีระนาดอยู่ค่อยเกาะค่อยเกี่ยวไปเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปบรรยากาศพาชมวิถีชีวิตเนาะเกี่ยวข้าวนาปีอยู่สปปลาวกสิลาลงเพียงเท่านี้ไว้พบพ้อกันในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง UKIN THINLao เด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ไทยเนาะภาคอีสานหรือว่าพี่น้องลาวพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี